สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน line นะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นวิธีการส่ง Contact Line หรือว่าที่อยู่ของเพื่อน ให้กับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ที่เราติดต่อด้วย ซึ่งทำให้ไม่ยุ่งยากในการต้องไปแอด line หรือว่าแอดมือถือกันให้เปลืองเวลานะคะ อันนี้รวมถึงการส่ง Line Official ต่างๆ ด้วยก็สามารถทำตามวิธีการนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็ให้มาที่แอป Line นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ห้องแชทตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราไปหน้าแชทของเพื่อนที่เราต้องการจะส่ง Contact Line ของเพื่อนเราหรือว่า Contact Line ของ Official Line ที่เราต้องการส่งอะค่ะสมมุติว่าปุ้ยต้องการจะส่งให้เพื่อนคนนี้นะคะ การส่ง Contact Line ก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูข้างล่างนี่นะคะ เห็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ไหมคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่เพื่อนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเมนูให้เราเลือก2อย่างก็คือเพื่อน line แล้วก็รายชื่อผู้ติดต่อ ให้เรามาที่เพื่อน line ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ มาถึงหน้านี้ก็ให้เรามาเลือกหรือว่าถ้าคนไหนที่มีเพื่อนเยอะก็สามารถมาคีย์ค้นหาตรงนี้ได้นะคะ เป็นชื่อเพื่อน ว่าเราต้องการส่ง contact เพื่อนเราคนไหนไปนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเลือกเป็นเพื่อนคนนี้นะคะ ก็ติ๊กตรงนี้ให้เป็นจุดเขียวๆนะคะ แล้วก็มาที่แชร์ด้านบนตรงนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการส่ง contact ให้กับเพื่อนของเราคนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนของเราที่คนนี้ค่ะ เขาก็สามารถมาจิ้ม contact แล้วก็ add friend กันได้เลยค่ะ ก็สามารถเป็นเพื่อนแล้วก็สามารถที่จะแชทกันได้ปกติค่ะ โดยที่เราเป็นคนส่ง contact คนนี้ให้กับเพื่อนของเราอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการส่ง Official Line line ต่างๆนะคะ ให้กับเพื่อนของเราก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรามาที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็มาที่เพื่อนนะคะ มาที่เพื่อน line ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราไปเลือกนะคะ ว่าเราต้องการเลือก Official Line ตัวไหนเดี๋ยวปุ้ยจะส่งเป็นบางกอกบิสนิวตัวนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ แล้วก็มาเลือกแชร์ตรงนี้นะคะ บางกอกบิสนิวก็จะมาขึ้นตรงห้องแชทของเพื่อนเราคนนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนเราคนนี้ก็สามารถที่จะมากดเพิ่ม Line Official ตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการส่ง Contact Line หรือว่าบัญชีติดต่อ Line เพื่อนเราอีกคนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งรวมถึง Official Line ต่างๆนะคะ ก็สามารถทำตามวิธีการนี้ได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ